วันนี้ชูมาทำอะไรครับ
มาซื้อของครับครับ
ที่แมคโครฮ่าฮ่าฮ่า
จริงครับมากับอาเซียกับอาแปะ
เอาข้าวสารไหมครับคุณชู
จำเป็น
ข้าวสารไม่ต้อง
เออแต่ข้าวสารนี่มิ่มนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
น้ำตาลน้ำตาล
เอาน้ำตาล
ไหน คืออะไรครับรีวิวด้วยบอกด้วย
เห็ด
MN
มัม
แต่อันนี้ดีกว่าไหน balance ไหน
แต่เซ็งหง
อันนี้ปูอีฟรวยไหมครับปูอีฟมีตังค์เท่าไหร่
เอ้ย ปุ๋ยรอหมดกระเป๋าเลยครับถือแค่ถุงขนมเนี่ย
ตอนนี้จ่ายตังค์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะไปไหนต่อ
ไป
รออะไรล่ะ
ซ้อมเหี้ยกูยังไม่ถึงศูนย์กีฬาเนี่ยกูยังอยู่แมคโคร
เออเอาไปคุย
ขอโทษอาแบงโง่เอง
โอเค
อาแปะครับคิดว่ากระป๋อจะนั่งไปกี่คันครับถึงจะพอ8
อันเดียว
คันเดียว18คน
มึงอยากเข้าไปยังไงกระป๋อมึงอะ18 คนน่ะ